หน้าแดงแห้งบอก
มาท่านยกโตจะปากเบี้ยวปากงอไปแล้ว
<laughs>
ไปไปกลับไปหาเฮ็ดงานซอยอยู่จับประดงหุ่น ไปคอยเตะก้นเล่นอยู่หุ่น
อีกแล้ว เป็นยังไงนัดมือนัดเว้นก็ว่า
เพิ่นอันนั้นนะเพิ่นจะไปเคลียร์เรื่องเมียเรื่องเมียใหม่เพิ่นอยู่นี่นี่
โอ้ คนที่สี่เหรอบ่
ไว้ ออกมาสองเดือนเนี่ยได้เมียเพิ่มอีกสองคนน่ะ
เอาเหรอ โอ้ เออเรียบร้อย
สามคนคือๆได้อนี่
ผู้ใดไปก็ไปเด้อ เออ ผู้ใดไปก็ไปเด้อพอดีเด้อเอาเออไปแล้วไปบ๊ายบาย แบ่งพ่อนะลูกนะ
อันนี้ใช้ให้ได้สองเดือนนะลูกนะ
เมสองเดือนเลยบาททีนี้
มานี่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  มานี่ เดินไปอ่ะนั่งนั่งรถไป โอ้ย
เอา
ให้ห้าหมื่นนะลูกนะ แม่ดามีให้อีกโอ้ยน่ารักมากเลย
หนูแบ่งกันนะลูก หนู แบ่งกันนะพ่อแบ่งกันกับพ่อนะลูก
โอเค เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนนะกัน
ปิดเทอมหน้าเจอกัน
ปิดเทอมหน้าเจอกันใหม่ลูก พี่นาเดียพี่ฟาง
ไปเราเข้าบ้าน
แต่คนนั้น
เราเข้าบ้าน
อ่าแล้วคนนั้นอ่ะ ยังไงเดินทางไปไหนต่อทีนี้ครับ
นี่ไงบอกป้าแตนไปป้าแตน ร้านนี้มาไป
เต็มไหมรถตู้
จะกลับเลยนี่นะ เดี๋ยวจะกลับค่าเดี๋ยวบัตรอันค่าน้ำมันรถพอมันน้ำเด้อ
รถตู้เต็มนะคะ ถ้าเต็มจะได้ขึ้น
ป้า ค่าน้ำมันรถพอมันน้ำเด้อ
ค่าขนม
โอ้ ค่าน้ำมันรถพอมันละ โอ้
เจ้ากันไหน
เมื่อคืนกับว่าถึงเลขเหรอเนี่ย
ค่าซื้อของว่าจะเพิ่งหายหรอ
ฮะหายแล้วของบอกแล้ว
เต็มกระเป๋าเลย
เต็มกระเป๋าเลยเต็มกระเป๋าเลยลูก อย่าให้พ่อนะอย่าให้พ่อนะเก็บไว้ดีๆนะลูก
แบ่งคนละครึ่งลูก
อย่าให้พ่อนะลูกนะ
คนละครึ่งครับ
พ่อเติมน้ำมันพ่อก็มี
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ดูเด็กดูเด็ก
ดูเด็ก มึงมึงเป็นแต่เล่นตัวว่าได้ป้าเป็นแต่เล่นตัวว่าได้ไปน้ำเขาหมดอ่ะ
จะว่างไว้
ใส่กาแฟผมดี กาแฟผมดี น้องเอาไปไปเอากาแฟกับลุงเลย
อ่ะ เป็นกล่องนะ
บ่บ่ฝากตาทนบ่
ตาทุนนะไม่ได้เอามามาสิ
อันนี้กลับมาได้นี่
อ๋อตอนนี้ครับ
สิไปส่งน้องต้นอ้อได้นี่
ไอ้อ่าไอ้อ้อไอ้อ้อ แดน จะฝากกาแฟนะครับเพื่อสุขภาพไปให้ตาทนหนึ่งกล่องนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้อ่ะคุณการศึกษา
นั่น
คนป้าแตนนะลูกนะ
เอา เอา
ดีนะ
แบ่งครึ่งนะลูก คนละครึ่งกับพ่อจ๋านะลูก โอ้มันเฝ้าเมื่อมันเฝ้าเมื่อมันถือมันเล็กควางไปน้ำบาดดินี่
มาละบอกมาละบอก ไปจะไปเอาไป
เดี๋ยวแบ่งพ่อไปเนี่ย <laughs> นะแบ่งพ่อไป โอ้กาแฟนี่ไปฝากปู่นะลูก โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางลุงก็จะเดิน แมคโคร ว่านะ เพราะว่ามันต้องแบ่งพ่อแล้วแหละโอ้โหขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะจ่า
เจอกันใหม่ปิดเทอม
ปิดเทอม
ครับ
แบ่งพ่อแล้วแหละพ่อว่านะ
ไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง
เอา
ยืมให้ยืมได้อยู่ <laughs> คิดดอกด้วย
อ่าโอเคครับผมครับ
หามือ
กะสิอีกห้ามื้อ กะสิเสาร์อาทิตย์หน้าพุ่นละ เพราะว่านี่ก็สิไปทั้งกะสิแบบทั้งอาทิตย์อะเพราะว่า วันนี้ไปนอนอุดร นอนอุดรแต่อาจจะอยู่อุดรสักวันหนึ่งอีกก็ได้เออ แล้วแต่อารมณ์
ครับผมเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะลูก คือจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้มาเจอกัน ตั้งแต่ที่มีเรื่องราวมีปัญหากัน เมื่อกี้เมื่อกี้ ยาย วิ่งออกมากอดหลานเลย มันก็เป็นความผูกพันนะลูกความผูกพันของ นี่แหละที่พ่ออยากให้น้องอ้อ อยากให้น้องอ้อได้ อยากให้น้องอ้อได้ได้มีความผูกพันกับปู่กับย่าใช่ไหมลูก ก็นี่แหละ ก็คือยังไง ปู่ย่าก็ยังรักและคิดถึงน้องอ้อเสมอ นะ <coughs>
น้องเพิ่งมารู้ว่าน้องกับพี่เกมอายุเท่ากัน
จ้ะ
แต่น้องเรียกพี่ตั้งแต่เด็ก
พี่เกมพี่เกมเขาจะ เอ่อ เกิดก่อนน้องต้นอ้ออยู่สองเดือนนะครับ ที่จะสร้างเช้า พาลูกลา กลับคืนมา โอ้ อันนี้นะสะพานบุญพญาเต่างอยโอ้สะพาน
ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร
เชิญบูชานะครับ
ครับผม
เรียนเชิญนะครับคุณอาทีนะครับที่เป็น หรือว่าจะบูชาชุดทองแดงก็ยี่สิบบาทนะครับทองแดง ขึ้นจองจองขอบคุณบ้านเลขที่ที่อยู่ของเรานะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะครับทำบุญ ก็แล้วแต่ศรัทธา เชิญเชิญขึ้นมาเลยครับอย่างเยอะ ย่างผ่านหนาองค์พญาเต่าไปเลยเด้อครับเด้อ ไปเกียงใหญ่จุดธูปละทางล่าง ลมสีเหลืองๆไปเด้อ จุดธูปให้ติดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อบูชา คาถาบูชาเพิ่นก็อยู่บอร์ดกระดานน่ะเพิ่นเตรียมไว้ให้แล้ว เสร็จแล้วก็บอกชื่อเพิ่นเด้อบอกชื่อนามสกุลที่อยู่เฮา ตั้งจิตอธิษฐานเอาก่อนเลยขอเอาเด้อพี่น้อง เฮามาเพิงบุญญาบารมีเพิ่นแล้วก็แล้วแต่เฮาสิเว้าเอา เป็นจังไดเพิ่นสิซอยเฮาเนาะ เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภให้เฮาเปิดประตูแห่งความสำเร็จ เปิดประตูเงินประตูทอง ผู้ใดอยากได้ภาพสวยๆงามๆนะครับถ่ายปุ๊บได้ปั๊บเลยมีช่างภาพบริการเด้อ ติดต่อเอาอยู่ทางหน้า เอาที่เด้อลายเซที่เด้อ เงินน่ะใส่ไม้เด้อดอกไม้ หยิบไปเลย เอาเพื่อไปเพื่อลูกเพื่อหลานนำทางไป กันนวดเลยเนาะคำสู
พนมมือไหว้แล้ว
เมื่อบานกับเมื่อเป็นนั้นเลยจะเขาให้มีความสุขความเจริญเด้อ อนุโมทนาบุญนะครับกับนางสิริ สิริธร นามสกุล ศาสตร์หรือเปล่าสิริพรศาสตร์ ออกมาเดียวกันนะครับ มาจาก บ้านบ่อบ้านบ่อใหม่นะครับขอนแก่น ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลองค์พ่อปู่พญาเต่างอยยี่สิบบาท เอาขออนุโมทนาสาธุนำเด้อนะครับพี่น้องลูกหลานทางอำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ตั้งจิตตั้งใจมาจิตมีบุญได้โปรดเมตตาประทานพรให้ลูกให้หลานเด้อ สิ่งใดที่ลูกหลานได้ขอก็ดีกายสำเร็จสำเร็จนะครับ ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอได้เปิดประตูโชคเปิดประตูความสำเร็จให้ลูกให้หลานเด้อนะครับ ให้มีเงินมีทองเงินไหลนองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสเมื่อนี้ก็ขอให้มีความสุขสุขกายสุขใจขอให้
ไม่หล่นแล้วคะพ่อ
ไม่หล่น
เดินทางปลอดภัยนะครับ
มีต้นไม้กั้นไว้
จ้ะ
สุขมันร่ำรวยเนาะมักจังสุข เมตตาเด้อ ดอกไม้ไปใช้กัน
เนาะ
โอ้ยมาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
อืม
ไปไปแล้วก็บริยากก็เถื่อ
เอามีไหลมีไหล
อะไรมันก็เกิดขึ้น เป็นสิริมงคลแล้ว เราก็จะไปอยู่ทางหลังเฮา ให้เป็นลูกหลานเฮาให้เป็นซอยบุญเฮาเด้ ให้มีโชคมีชัยเฮ็ดจั่งใดก็ สำเร็จสมความปรารถนาของเฮา
ไหน แมลงเฉยๆลูกแมลงน้ำ ระวังลูกมองทางให้ดี
แม่น้ำเค็มนะครับขอโอกาส
เทลงไปเลย จ้า
เทือกเขาภูพานนะครับอำเภอภูพาน
ส่วนส่วนมากปลาเขาจะอยู่ตรงโน้น
น้ำปลาไม่อยากอยู่ตรงเราอ่ะ
อำเภอสู่หนองหาน
จ้า มาหันมา หันมาเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
ปลาหมื่น
จ้า พ่อจะ อันนี้ หันหน้ามาดีๆ อืม